รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สื่อจริงๆ แล้วถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเพิ่มองค์ความรู้ และการรู้เท่าทันข่าวสารให้กับมนุษย์เรา แต่ตัวสื่อเองก็ได้มีการกำหนดบทบาทของแต่ละสื่ออย่างชัดเจน เพื่อจุดประสงค์และกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิง รายการข่าวหรือสารคดี ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ทุกคนรู้เท่าทันโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่เรานั้นต้องให้ความระมัดระวังในการใช้สื่อ นั่นก็คือเด็ก วันนี้เราจะไปพูดคุยกันว่า สื่อสำหรับเด็กนั้นควรเป็นอย่างไร
โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างว่องไวเราต้องรู้เท่าทันนะครับเพราะนี่คือ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นมุมมองเกี่ยวกับเรื่องราวของสื่อนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสื่อที่เกี่ยวข้องกับเด็กครับผมเองก็มีลูกนะครับแล้วก็การที่จะให้ลูกเนี่ยโอ้โหได้เห็นแบบการ์ตูนหรือว่าโอ้โหสื่ออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับว่าเฮ้ยเหมาะกับช่วงวัยเขาหรือเปล่าเอ๊ะมันแบบมีความรุนแรงมันเหมาะสมกับวัยเขาหรือไม่นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเรามาไขข้อข้องใจกันดีกว่านะครับว่าเอ๊ะทุกวันนี้เนี่ยมีสื่อสำหรับเด็กมากเพียงพอแล้วหรือยังและสื่อที่มีให้เราได้เห็นแล้วก็ติดตามกันทุกวันนี้เนี่ยเหมาะสมแล้วหรือเปล่านะครับวันนี้เรามีแขก2ท่านนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับกับประเด็นนี้กันนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสั
บ
ะ
ดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้อุ่นใจนะฮะมีทั้ง
ครับ ครับ
คุณหมอมานะครับแล้วก็ยังมีทั้งคนรุ่นใหม่นะครับตัวแทนของนักพัฒนาแอปพลิเคชันซึ่งบอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยลูกผมเนี่ยโอ้โหก็อยู่ตรงหน้าจอก็มีอยู่บ้างที่เขาก็แบบว่าดูทั้งสื่อสำหรับเด็กเองที่คุณพ่อและคุณแม่ก็ต้องคอยคัดให้
นี่ ครับ เลือกให้
อืม
ใช่ในขณะเดียวกันแอปพลิเคชันที่เหมาะสมกับการเขาเรียกว่าพัฒนาการของเด็กเนี่ย
ครับ สมวัย
ใช่ให้สมวัยเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเลือกเหมือนกันนะวันนี้โชคดีมากเลยนะครับมีเขาเรียกว่าคนในวงการแอปพลิเคชัน
ใช่ ครับผม จ้ะ
มาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับนะฮะอ่ะโอเคแต่คำถามแรกก่อนที่จะไปที่พี่อาร์มขอไปที่คุณหมอก่อนละ
นี่ ครับผม
ได้เลยค่ะ
กันนะครับคุณหมอครับผมว่าเราควรจะต้องมาเคลียร์ก่อนดีกว่าว่าคำว่าเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแบ่งเป็นช่วงอายุหรือว่าช่วงวัยอะไรยังไงบ้างครับเราจะได้ทำความเข้าใจ ไปพร้อมกันครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเด็กนะคะตั้งแต่แรกเกิด
ครับ
หรือว่าอยู่ในท้องเขานับแต่ศูนย์เลยนะคะตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
นับแล้วถึง 2 ขวบ
อืม ครับผม
นะคะอันนี้เป็นช่วงแรกนะคะของการดูแลเด็ก
ครับ ครับ
ช่วงที่2คือ 3-5 ขวบซึ่งลูกของคุณอยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงปฐมวัยเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม <laughs> ทำไมคุณหมอถึงลูกคุณเนี่ยอยู่ในวัยนี้เลยนะ
หรือว่า ดีแหละ3-5 นะคะ
ครับผมอ่าฮะ
แล้วถ้าหลุดจากนี้ก็คือ6 ปีขึ้นไป
ครับผม
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นวัยรุ่นไปทำงานแล้ว
อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเรตติ้งสื่อนะคะจะสังเกตว่าเรตติ้งสื่อเนี่ยจะเริ่มที่3
ืม อืม
ขวบ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่ำกว่า3หรือว่า2 ขวบลงมาเนี่ยหรือว่าตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ยนะคะยังไม่ควรให้เสพสื่ออะไรมากนักจะเห็นได้ว่าถ้าตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะถึง2
อืม ครับ อืม อืม
ขวบเราจะหลีกเลี่ยงสื่อที่เป็นจอทุกอย่าง
อืม
ไม่ใช่มือถืออย่างเดียวนะคะอย่าง
ครับ
อืม
เช่นบางทีเนี่ยเราอาจจะเปิดทีวีไว้
อืม
นึกว่าเปิดไว้ขำๆแต่เด็กๆรับรู้หมดเลยเพราะเขาหลังจากคลอดออกมาเขารับรู้ได้ทุกอย่าง
ครับ อืมหมายความว่าคือเรื่องของการได้ยินของเขาเขาอาจจะไม่เห็นจอแต่เขาได้ยิน
นะคะ ถูกต้องหรือเห็นแสงที่แบบ
ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
อา
วูบวาบวูบวาบนะคะแล้วก็สื่อส่วนมากที่เราเปิดเนี่ยก็คือเป็นสื่อสำหรับผู้ใหญ่
อ๋อ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะเริ่มแบบว่ากระตุ้นประสาทสัมผัสเขาอย่างเยอะเลยนะคะแทนที่เขาจะหลับพักผ่อนอย่างดี
อืมอืม อืม
ทำให้เขาเองหลับไม่ได้โกรทฮอร์โมนไม่หลั่งไม่โตนะคะ
อ๋อ
อ๋อกลายเป็นว่าไม่เพียงพอ
ค่ะ
คุณหมอหมายถึงว่าในกรณีที่สมมุติอย่างจอนมีลูกจอนต้องฝากลูกไว้ให้
อีก อือฮึ
คุณปู่
คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเลี้ยง
อืม
สมมติย้อนลูกคุณจร
อืม
แล้วเขาไม่ให้ดูจออยู่แล้วแต่
ไปถึง ไม่
อืม
มันมีเสียงลอดมา
ได้ยินอยู่
ก็มีผล
อืม
มีผลค่ะ
ต่อพัฒนาการ
ถูกต้องค่ะ
อื
โอ้โฮ
มเพราะฉะนั้นนี่คือขนาดว่าไกวเปลอยู่หันหลังให้จอทีวีแต่ถ้ามีเสียงก็
อา
ค่ะ
กระทบได้ด้วยเหมือนกัน
รอให้เขาถึง3 ขวบก่อน
ครับผม
ทีนี้พอถึง3 ขวบก็ต้องมีกฎเกณฑ์กติกากันเหมือนกันว่า
อืม
ดูก็คือไม่ได้ดู24 ชั่วโมงดูได้แค่ชั่วโมงเดียวต่อวัน
อืม อืมอืม
ตามวัย
ตามวัย
อา
อืม
3-5 นี่แค่ชั่วโมงเดียวนะคะคุณจร
ก็แบ่งเวลาเอาว่าอะดู10นาที15นาทีอะไรก็ว่ากันไป
ถูกต้องรวมกันแล้วเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ
อ๋อ โอเค
อืม
พอ6 ขวบขึ้นไปก็คือ 1-2 ชั่วโมงแล้วก็มี
อา
activity อื่นๆให้น้องๆด้วย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าช่วงวัยของเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไปสิ้นสุดตรงไหนบ้าง
อืม
เรื่องของปริมาณในการรับชมของเด็กก็มีส่วนสำคัญ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
คราวนี้ย้อนกลับมาที่บ้านเรานะครับที่ตอนนี้เนี่ยติดตามได้ในช่องสื่อต่างๆเยอะแยะมากมายรายการเด็กเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีการแบ่งออกมาเป็นประเภทไหมฮะว่าเฮ้ยแบบ
อือฮึ มีประเภทนะคะถ้าเป็นสื่อทางโทรทัศน์เราจะเห็นมีตัวดอเด็กนะคะดอเด็กนี่ก็คือตั้งแต่3
เออครับยังไงบ้างฮะ อืม อือฮึ
ขวบ
ครับอือฮึ
นะคะ ตั้งแต่6 ขวบถึง12สิคือเด็กที่อยู่
อืม
อืม
อ๋อดอเด็กอาๆๆโอ
ในเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
อาปฐมวัย
เคๆๆ ครับผม
ปฐมวัยปปลายก็จะเป็น
อืม
3-5 ขวบนะคะแล้วก็มีทอทหารด้วยทั่วไปเพราะว่าทุกคนดูได้ทุกวัยเลย
อืมอือฮึๆ ครับ อืม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการแบ่งเรตติ้ง
อือๆๆ อือฮึ
แล้วก็รวมถึงใน YouTube ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมในยูทูบหรือว่าในรายการบ้านเราอะเนี่ย
อืม อืม
มันแยกยากนะคุณหมอ
อืม
ถูกต้องค่ะ
มันเหมือนกับเอ๊ะถ้าเราจะแยกด้วยการที่ว่าเปิดจอมาเห็นคนในจอเป็นเด็กแล้วบอกนี่คือรายการเด็ก
อืม อืม
ไม่ใช่ละ
อืม
ก็ไม่ใช่
เพราะสมัยนี้บางครั้งการเอาเด็กนะคะมาเพื่อ
อืม อืม
entertainment ผู้ใหญ่
ครับ
อืม
นะคะหรือบางครั้งเนี่ยเอามาแสดงทำให้เด็กๆให้ผู้ใหญ่สนใจ
อืม อื ใช้ความน่ารักความไร้เดียงสาของ
หรือ
อ
เด็กเออ
ถูกต้องหรือบางครั้งคำว่าการ์ตูนรายการ
า
อืม
การ์ตูนหรือว่ามีช่องการ์ตูนบางครั้งนี่ก็ต้องดูด้วยว่าการ์ตูนนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กก็ได้ก็มีแบ่งเกรด
อืม อ๋อโอเค
นะคะ ในต่างประเทศมีการแบ่งเกรดว่าการ์ตูนตรงนี้สำหรับเด็กอายุเท่าไหร่แต่ในเมืองไทยเนี่ยมาทุกช่องทางเลย
อือฮึ อืม อืม
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์
อืม
ครับ
หรือว่าน้องๆเองเนี่ยสมัยนี้คุณพ่อคุณแม่ยื่นแท็บเล็ตให้
อืม อืมอือฮึครับ
นะคะ น้องๆเปลี่ยนไปได้จากเกมเป็นเรื่อง ไป
ใช
ครับผม
เรื่อยๆ
่
เอ๊ะ
นะคะ
ทำไมคุ้นๆเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้าน
<laughs> แต่เสริมคุณหมอ ขอเสริมคุณหมอ
ค่ะ
อืมเ
นิดนึง
อืม
ชิญครับ
คือผมว่าในยุคนี้มันจะมี ผู้ผลิตสื่ออย่างเราเองเราก็ทำ
อืม
อือฮึ
รายการผลิตรายการกัน
ครับอือฮึ
คือเราพยายามจะผลิตรายการที่บอกว่าเป็นรายการเด็ก
ค่ะ
อืม
ด้วยการเอาเด็กมามันจะมี2แบบนะครับก็
อืม
อือฮึ
คือที่คุณหมอบอกคือเอาเด็กมาโชว์
อืม
อือฮึ
ทั้งความเปิ่นทั้งความน่ารักทั้งความใสหรือว่า
อืม อือฮึ
ทั้งความน่าสงสาร
ค่ะ
อืม
เพื่อให้ทั้งครอบครัวมานั่งดูผมว่าเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันน่าจะแบ่งเป็นรายการครอบครัว
อือฮึ
อืม
หรือเผลอๆบางรายการเนี่ยควรจะต้องมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำด้วย
อือฮึ
อืม
ถูกต้อง
เพราะ
อืม
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเด็กมาร้องไห้เด็กมาแสดงความเขาเรียกว่าความสามารถแลกกับ
อือฮึ
อืม
สิ่งบางอย่างเนี่ย
อือฮึ
อืม
บางทีเด็กคนอื่นเขาไม่รู้
อืม
มันกลายเป็น
อืม
ยังแยกแยะไม่ได้อืม
มองแล้ว อาจจะกลายเป็นโทษตัวเองว่าเราไม่เคยเศร้าแบบเขาเลยไม่เก่งแบบเขา
อืม
อ่าฮะถ้าอยากให้เข้าใจคือต้องมีผู้ปกครองค่ะสมมติว่าหมอ
อืม
ครับ
เป็นเด็กอาร์มก็ต้องเป็นมา
อืม
อืม
แนะนำแล้วนะคะแล้วก็คอยสังเกตจับสีหน้าเด็กๆด้วยนะคะ
อืม อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยเด็กเข้าใจกับผู้ใหญ่เข้าใจนี่มันต่างกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่แค่ว่าปอปาดอเด็กทอทหารที่ขึ้นหน้าจอเท่านั้นผู้ปกครองที่นั่งอยู่ด้วยนะคะเวลาตรงนี้เป็นเวลาของครอบครัว
อืม อืม
ครับ
เห็นด้วยกับที่อาร์ม
อืม อืม
บอกค่ะ
งั้นผมถามคุณอามต่อดีกว่าเพราะว่า ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตด้วยแล้วก็คนที่อยู่
ครับ
อืม
ในแวดวงทางด้านนี้ด้วยเนี่ยคิดว่าเรื่องของ สื่อสำหรับเด็ก
อืม
ที่มีอยู่ในโทรทัศน์ให้เราติดตามกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
เอาเฉพาะเป็นดิจิทัลทีวีแล้วกันคิดว่ามีปริมาณที่เพียงพอแล้วหรือยังฮะ
ส่วนตัวใช่ไหมครับ
อืม
ส่วนตัวผมว่าไม่พอ
อืม
แทบไม่มีเลยด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงผมมองว่าตอนนี้รายการที่เหมาะกับเด็กจริงๆอ่ะ
อืม
ด้วยความที่ว่าพอเป็นดิจิตอลทีวีช่องมันหลากหลายมากขึ้น
อืม
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมครับเด็กๆก็มีโอกาสในการสุ่มดูได้ยิ่งน้อยลงกว่าเดิมอีก
อืม อืมอืม
ค่ะ
ความน่าจะเป็นที่จะกดเจอยิ่งไม่มี
อืมอืม อืมอืม
ขณะเดียวกันคือพอไปดูรายการเด็กแต่ละรายการเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับที่คุณจรกับคุณหมอ
อืม
ค่ะ
บอก
อืม
อืมอืม
มันกลายเป็นว่าเราเอาเด็กมาเล่นให้ผู้ใหญ่ดู
อืม อืม
ค่ะ
แต่รายการเด็กๆเพื่อเด็กจริงๆอ่ะ
อืม อืม
น้อยนะ
มันหายไม่มีเลย
อืม
น้อยนะ
อืม
นี่คุณหมอบอกไม่มีเลยเออ
น้อยจริงๆมันมีเหรอครับรายการอย่างสมมติผมแต่ก่อนเนี่ย
เออ
อืม
จริงๆทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เป็นรายการเด็กทางช่องเคเบิลทีวี
อืม
ค่ะอือฮึ
อ่าฮะ
ก็จะมีเพื่อนๆแซว
อ่าฮะ
เช่นเวลาเราคุยกับเด็กเนี่ยเพื่อนๆก็
อ่าฮะ
อืม
จะแซวว่าสวัสดีครับ
อ่
เออ
น้องๆเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้น
า
อ่าฮะ
เราไม่ได้พูดช้าขนาดนั้นแต่กลับกันคือเอาจริงๆถ้าเป็นรายการสำหรับเด็กที่เล็กจริงๆอ่ะ
อ่าฮะ อืม
เราต้องพูดช้าอย่างนั้น
เราต้อง
ต้อง
จริงๆ
พูด
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
และอธิบายเขาให้กระชับ
อืม อืม
สั้นง่าย
ค่ะ
อืม
บางทีต้องทิ้งเวลาให้เขาคิดด้วยซ้ำ
อือฮึ
ถามว่ามีรายการแบบนี้ไหม
อืม อืม
ไม่มีนะ
อืม
หรือมีก็น้อย
อืมอืม
แล้วก็ที่จำเป็นจริงๆก็คือว่า มันต้องถูกปรับให้เหมาะกับเด็กยุคนี้
อืม
อือฮึอือฮึ
ซึ่งอันนี้ผมว่ายาก
แล้วยิ่งดิจิทัลทีวีช่องมีหลากหลายมากขึ้นแล้วช่วงเวลาเราก็ไม่สามารถจะไปรู้ได้ว่าเฮ้ยจะไป
อ่า
on อยู่ตอนไหนเป๊ะๆเนี่ย
อ่า
อืม
บางทีก็เป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับเด็กเหมือนกัน
มันทำให้บางครั้ง
ค่ะ
อืม
เด็กเลยเผลอกดไปที่ช่องที่เขารับรู้ด้วยจิตสำนึกเขาว่า
อืม
ถ้ากดไปช่องเนี้ยจะมีการ์ตูน 24 ชั่วโมง
อือฮึ
อืมอืม
แต่กลับกันคือเวลาที่กดเข้าไปเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่ไม่ได้รู้ว่าการ์ตูนเรื่องนั้น
อืม
รายการนั้นเหมาะกับเด็กวัยเขาหรือเปล่า
เหมาะ อืมอืม
มันก็อาจจะเกิดความรับรู้ในเรื่องของความ
ค่ะ
อืม
รุนแรงที่มันเกินวัย
อือฮึ
อืมครับ กลับเข้าสู่ The Knowledge รู้เท่าทันสื่อนะครับเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันโอ้โหบอกได้เลยว่าได้รับข้อมูลนะครับที่บอกได้เลยว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะอึ้งเหมือนกันเพราะว่าเอ้าคิดว่าการ์ตูนที่เราดูอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็คือของเด็กไงกลายเป็นว่ารายละเอียดมีเยอะแยะมากมายกว่านั้นนะครับแล้วก็ความใส่ใจของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่จะอยู่ควบคู่กันไปกับการให้น้องๆเนี่ยได้บริโภคหรือว่าเสพสื่อเหล่านี้เนี่ยก็สำคัญมากๆด้วยเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบเรื่องของ คอนเทนต์หรือว่าเรียกง่ายๆคือเนื้อหาที่อยู่ในรายการเด็กในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับนะถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันกับสมัยก่อนคิดว่าเนื้อหาคอนเทนต์มันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนมีพัฒนาการมากขึ้นไหมหรือว่า
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยจริงๆแล้วควรจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นกว่านี้
เนื้อหาเนี่ยนะคะสมัยปัจจุบันเนี่ยมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นสีสัน
อืม อือฮึ อือฮึ
ของการดึงดูดความสนใจเนี่ยมากขึ้นนะคะแล้วก็ปฏิสัมพันธ์
ครับ อืม ครับ
นะคะรายการสมัยปัจจุบันเนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะอาจจะผ่านพิธีกรบ้างหรือว่าผ่านในเรื่องของคอนเทนต์ของเนื้อหา
อืม ครับ
เช่นการ์ตูนหลายๆอย่างนะคะ
อืม
การ์ตูนสำหรับเด็กๆเองเนี่ยเขาก็เหมาะในเรื่องของการที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์อย่างเช่นมี pause บ้างบางครั้งระหว่างทางไปคือไม่ได้รันยาวไปทั้งชั่วโมงหนึ่ง
อืม อืมอืม
อาจจะมี pause สักแบบว่า5นาทีมีถามกลับไปว่านี่สีอะไร
อ
มีใช้คำ
นะคะ
ืมอ๋อ
ซ้ำ
ใช่ใช้คำซ้ำเพื่อจะทบทวนให้รู้ว่าศัพท์ตรงนี้คืออะไร
โอเค อืม อืมอืม
สีอะไรเสียงตรงนี้คือเสียงเมโลดี้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยีมาช่วยเราค่อนข้างเยอะคอนเทนต์ดีขึ้นค่ะสมัยเราแล้วกันนะคะ
อืม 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 อือฮึ
มันจะเป็นเรื่องของการตอบปัญหาวิชาการก็วิชาการล้วนๆเลย
อาอันนั้นก็เข้มข้นเหลือเกินเออครับ
จะไม่มีบันเทิงเข้ามาแทรกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเรื่องของมีผู้ผลิตค่อนข้างเยอะมีการแข่งขันกันเยอะ
อืม อืม อือฮึ
แล้วก็เนื้อหาต่างๆสามารถที่จะแชร์กันได้ทั่วๆไป
อืมอือฮึ
การดึงเนื้อหามาใช้
อืม
นะคะคอนเทนต์มีเยอะมาก
อืม
นะคะแต่ยังไม่มีการจัดเรียงลำดับว่าตรงไหนที่ต้อง slow down สำหรับเด็กืที่อายุต่ำๆ
อ ม อือฮึ
อันไหนที่จะต้องควบคุมให้สว่าเด็กเรื่องของบันเทิงหรือการ์ตูนทั้งหลายแหล่นะคะ
อืม อืม
ขณะเดียวกันรายการที่เอาเด็กเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันการแสดงออกทั้งหลายแหล่นะคะซึ่งออกจะเป็นแนวทาง
อืม อืม
entertainment
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เด็ก challenge ในเรื่องของความสามารถซึ่ง
อา
มันก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งที่เราจะก้าวเข้าสู่
อืม
Thailand 4.0 ได้
ครับ
เด็กต้องกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าคิด
อือฮึ
ที่นอกกรอบ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ช่วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเห็นว่ามันเป็นโอกาส
อืมอืม อืม
นะคะในการที่จะ
อืม
ดูในเรื่องของคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะคอนเทนต์ที่มีอยู่ข้ามซีกโลกมาแต่คนจัด
อืม อืม อืม
นะคะในการเรียงลำดับความสำคัญ
อืม
หรือว่าเชิงคุณภาพตรงนี้ต้องให้ความสำคัญด้วยและก็โอกาสที่การตลาดทั้งหลายแหล่ในการสนับสนุนนะคะ
อืม อืม อืม
ในการที่จะเปิดอาจจะเป็นช่องทั่วๆไป หรือให้เวลาสำหรับเด็กมากขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นการลงทุนที่เหมาะสมเขาบอก
อืม อืมอืม ครับผม
การลงทุนกับเด็กดีเสมอค่ะ
ครับผมเออนะฮะดูจริงๆแล้วก็มี
<laughs>
รายละเอียดหลายๆอย่างที่ต้องใส่ใจมากๆเลยนะครับเพราะแต่ละช่วงวัย
เยอะมาก
มันก็มีความแตกต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วก็คือแน่นอนแหละเราก็ต้องการให้เด็กทุกๆคนเติบโตขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้บริโภคอะไรที่มันเหมาะกับวัยเขาเพื่อพัฒนาการของเขาจริงๆ
อ่า ครับ
ในมุมมองของพี่อาร์มเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเนื้อหาในปัจจุบันที่มีให้เด็กได้ดูกันเนี่ยรู้สึกว่าคิดว่าเป็นไงครับ
อืม คิดว่าจริงๆแล้วมันนอกจากที่รูปแบบรายการเด็กอ่ะมันจะน้อยเกินไปแล้วมันยัง
อือฮึ อืม ครับ
อืม
ไม่พอนะครับ
อืม
แล้วก็รูปแบบที่ออกมาผมว่ามันยังไม่ตรงกับกลุ่มเด็กจริงๆที่เรากำลังพูดกันคือเด็กเล็ก
อืม อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับผมมองว่า มันยังไม่พอแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คนที่เขียนหรือทำขึ้นมาเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขายังไม่ได้เข้าใจเด็กจริง
อืม
อือฮึ
อืมอืมอืม
ๆคือมันควรต้องมีการ work กัน
ค่ะ
กับอย่างเช่นอาจารย์อย่างเช่นคุณหมอ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อย่างผมเองก็จะทำแอปพลิเคชันเนี่ยก็กำลัง
อืม
work กับอาจารย์ทางด้านคณะจิตวิทยาที่จุฬา
อือฮึอือฮึ
อืม
คุณอาจารย์ที่สาธิตจุฬาเพื่อ
ค่ะ
อืม
มันต้องมีการ test กันไปกันมา
อือฮึ
อืม
เพื่อดูผลกระทบว่าถ้าเล่นแล้วดีไหม
อืม อืม
ผลกระทบกลับมาเป็นยังไงบ้างแต่สุดท้ายแล้วก่อนจะไปถึงเรื่องพวกแอปอะไรทั้งหลายเหล่านี้ต้องถามก่อนว่านอกจากที่เราจะเลือกคอนเทนต์ให้ลูกดูแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม
ณวันนี้คุณพ่อคุณแม่จริงๆเล่นกับลูกเป็นหรือเปล่า
อื
อืม
ม
อย่างจอนเองมีลูก
อือฮึ
4 ขวบ
ครับ
เรารู้ไหมว่า4 ขวบลูกเราควรทำอะไรได้บ้าง
อืมอืม
ลูกเราควรเดินลงบันไดมาแล้วขั้นสุดท้ายกระโดดสองขาได้
อือฮึอืม
<chuckles>
เรารู้ไหมว่าลูกเราถ้า5 ขวบเราควรจะเก็บมือด้านข้างซ้ายขวาแล้ว
อืม
อืม
เดินถอยหลังเป็นเส้นตรงได้
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหนังสือมันมีขั้นตอนการกิจกรรมต่างๆเนี่ย
ครับผม อืมเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กอยู่
ของกระทรวงศึกษา
ถูกต้องค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีของDSPM ใช่ไหมคุณหมอ
DSPM ใช
อืม
คอยเช็คพัฒนาการเด็กตั้งแต่
่อือฮึ
อืม อืม
0 จนถึง5หรือ
ศูนย์เลย
อืม
6 ขวบ
6 ขวบ
อ
ใช่ครับ
ื
อืม
ม
ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าทุกวันนี้เวลาถามพ่อคุณแม่
อืม
เล่นกับลูกหน่อยสิ
ครับ
อืมไม่รู้จะเล่นยังไง
แทนที่จะดูทีวี
อืมอืม
<chuckles>
คุณพ่อแม่บางคนถามว่าก็เดี๋ยวซื้อของเล่นให้
อืมเออ
อ่า
ซื้อบอร์ดเกมซื้อยิงปืนซื้ออย่างง้นอย่างนี้ซึ่ง
เออ เออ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 อือฮึ
พอถามว่าเล่นน่ะเล่นกับลูกบางคนบอก
อือฮึอือฮึ
เล่นไม่เป็น
ค่ะ
อืม
ซึ่งแปลกมากเลยนะจริงๆแล้วมันมีอะไรง่ายๆที่เล่นกันได้
อืม ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นสมมติอย่างผมทำเพจอันนึงขึ้นมาครับ
อืม
ชื่อจริงๆมีความใกล้เคียงกับรายการมากเลย
อืมอืมอืม
ชื่อ No TV
ครับผม
ก็จะเป็นเพจที่แนะกิจกรรมให้กับเด็กๆ
อ๋อ
อา
ครับ จอห์นเคยเล่นกับลูกไหม
อือฮึ
ให้ลูกหันหลัง
ครับผม
ฟังเสียง
ครับ
สมมุติถ้าพ่อปรบมือ
เออ
ให้ลูกยกมือซ้าย
อาเออ
ถ้าพ่อเคาะโต๊ะ ให้ยกมือขวา
เออ อ๋อเออ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นการฝึกใช่ไหมคุณ
อืม
ใช
หมอครับ
ครับ
่
มันจะเป็นการ
ผมเ
อืม
ฝึก
พจอะไรนะฮะขออีกทีครับผม
<laughs>
No
<laughs> ขึ้นตรงนี้
No
TV
เลยนะฮะ
อ่า
no นี่ NO ใช่ไหมฮะอ๋อ
KNOW
เหมือนรายการเลยเหมือนรายการนี้เลยอืม
โอเค โอเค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 เออ
ก็คือ knowledge นี่แหละ
อ่า
อ๋อ
no TV no television ครับ
เออ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้
ซึ่ง มันจะสนุกมากสมมุติลองนึกภาพเป็นลูกเล่นกับแม่เอาแม่มาเล่นด้วยนะ
เออ ครับผม อืม
อ่าฮะ
อืม
แล้วเล่นทีละคนสมมุตินะ
อืม อ่า
มันก็จะกลายเป็น
เออเออ
อ่าอ่า
อ่า
แต่กลับกัน
อ่า
เออ
เด็กก็จะอึดอึด
เออเออ
อืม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 
อึดครบอย่างว่า
เออเอออ่า
เออ
อีกทีนึงลูกอึด
นับเออได้จำนวนอีกเออ
เราสามารถใช้เวลากับลูก15นาที
ถูก
เออ
ครึ่งชั่วโมง
ถูกถูก
อืมอืม
แล้วกลับกันลูกตั้งกฎบ้าง
อืม
ลูกอาจจะเคาะ
ค่ะ ลูกทำบ้างให้พ่อทำ
เออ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 
พ่อก็โอ้โห
เรือโอ้โหเออ
แค่นี้
เออเออเออ
นี่คือกิจกรรมที่เราสามารถเล่นกับลูกได้แล้วเราไม่รู้ตัวด้วยว่าทั้งหมดเหล่านี้มันเป็น
อืม อืม
<laughs> เสริมพัฒนาการของลูก
อืม
สุดๆครับ
แล้วก็ไม่ได้ต้องไป
นะคะ
ไม่ต้องซื้
วิ่งซื้อของเล่นอะไรอย่างนี้เลย
อปืนที่แบบว่าโอ้โหยิงแล้วหายไปข้างบ้านไม่ต้อง
เออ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 เล่นอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือน
อืม
ใช่ครับแล้ว
กัน
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้สุดท้ายที่ผมได้คือ
เออ อืม
ความผูกพัน
อือฮึ
อืมอืมในขณะเดียวกันเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะอืมอืม
เออแล้วก็มีเนี่ยอย่างข้างๆข้างๆพี่อาร์มเองก็มีทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต
ครับก็ต้องเอามาเปิดไว้ <laughs> ครับ
เออแล้วก็อาจจะเป็นพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆด้วย
ครับผม
อือฮึ
ในมุมมองของพี่อาร์มคิดว่าเฮ้ยแอปพลิเคชันที่มีอยู่ทุกวันนี้หรือว่าสิ่งที่พี่อาร์มกำลังพัฒนาอยู่เนี่ย
ครับ
เออคือมันจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากที่สุดครับอืม
คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กยุคนี้
อืม
เรากันเขาไม่ได้หรอก
อืม
ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
อืม
อืม
ค่ะ
คือเราอาจจะกันเขาได้ช่วง1 ถึง 3 ขวบ
อือฮึ
อืมตอนช่วงที่ยังคว้าไม่ได้เออ
พยายามกันหน่อย พยายามกันหน่อยแต่
อืม
ครับอืม
จริงๆแล้วเด็กเดี๋ยวนี้ประมาณสัก2 ขวบก็จะเริ่มแล้วเช่น
อืม
ค่ะ
คุณแม่อยากให้ฟังเพลงเขาอาจจะกดเปิดขออนุญาต
อืม
YouTube
อือ
อืม
ลัลลาบายเพลงโน้น
ฮึ
อืม
เพลงนี้เพื่อคลอไปแล้วก็เริ่มสร้างกติกาเช่นดูสั้นๆก่อนอาบ
อืม
อือฮึ
น้ำ
อืม
ดูสั้นๆก่อนนอนเป็นต้นใช่ไหมครับเราปฏิเสธสื่อไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเองในฐานะผู้ผลิตสื่อเราก็ควรที่จะคืนอะไรกลับไปให้สังคม
อืมอืม ครับ อืม
ก็คือพยายามผลิตคอนเทนต์
อืม
อืม
หรือรูปแบบของแอปพลิเคชันดีๆทุกวันนี้มีแอปดีๆเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
ที่เราสามารถนำมาใช้ในการสอนเด็กๆได้
อืม
อืม
ดูไปกับเด็กๆได้เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ย
อืม
มันควรจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ประกบ
อืมคุณหมอล่ะครับมองว่ายังไงกับเรื่องของการที่สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตหรือว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเฮ้ยมันเข้ามามีผลกับ
ค่ะ
ชีวิตประจำวันของมนุษย์แล้วแล้วก็แน่นอนส่งผลไปถึงเด็กด้วยตอนนี้มันมีสื่อการเรียนรู้ที่ผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเหมือนกันมุมมองของคุณหมอมองว่ายังไงครับอืม
ใช่ ค่ะ อือฮึ ต้องบอกว่าตอนนี้เรื่องของสื่อเทคโนโลยีเนี่ยมันมาช่วยในเรื่องของการเป็น คุณพ่อคุณแม่คนที่สองหรือคนแรกด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติหรือคุณหมอเนี่ยดูเรื่องของเด็กที่ผิดปกติอย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ยเขียนหนังสือตกตกหล่นๆ
อืม อือฮึ ครับ อืม
อืม
เราก็มีแอปพลิเคชันสำหรับน้องๆ
อืม อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้
อืม
สอนเด็กได้ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็เด็กเรียนรู้ด้วยความสนุก
อืม อื
เพราะธรรมชาติของเด็กๆเองเขาต้องการความสนุกนะคะการที่แบบบางครั้งเนี่ย เรียนรู้ด้วยกระดาษหรือว่าหนังสือตำราเรียนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่สนุกพอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย interactive กันระหว่างแอปพลิเคชันผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ผู้ปกครองเองเนี่ยสามารถจะเลือกได้แล้วก็เปรียบเทียบได้บางแอปพลิเคชันจะมีเรตติ้ง มีในเรื่องของการคอมเมนต์จากคนอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้นะคะมันก็จะมีผู้มีประสบการณ์มาก่อน
พัฒนาต่อไป
พัฒนาต่อไปแล้วก็
อืมอือฮึเอามาปรับปรุงได้ตลอดเวลาอืม
ใช่ สมัยนี้เนี่ยแอปพลิเคชันดีๆเนี่ยก็ต้องผ่านในเรื่องของการรวมกันระหว่างเทคโนโลยีกับเรื่องของความรู้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งแต่ยังไงก็ตามนะคะคุณหมออยากจะบอกว่าเด็กๆเองเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นของเล่นที่ดีที่สุด
อืม อื มๆๆๆ ครับ อืม อืมอืม
<laughs>
ตัวอื่นๆเป็นตัวเสริมมีบางครอบครัวเหมือนกันที่รู้สึกว่าไม่ทันแล้วคุณหมอตอนนี้เนี่ยลูกติดมากๆเลยนะคะจะทำอย่างไรดี
อืมๆๆ อือ อือฮึ อืม อืม
จริงๆแล้วเราอยากให้ลูกเรียนรู้หลายๆอย่างนะคะแต่ต้องให้ลูกเรียนรู้กับโลกที่เป็นโลกจริงก่อนที่จะทิ้งลูกไปอยู่ในโลกเสมือนจริง
อืม อืม ครับผม
หรือว่าสื่อต่างๆ บางครอบครัวเหมือนกันที่รู้สึกว่าไม่ทันแล้วคุณหมอตอนนี้เนี่ยลูกติดมากๆเลยนะคะจะทำอย่างไรดีอันดับแรกเลยคือ
อือฮึ อืม อืม
คุณจรเองนะเป็นตัวอย่างนะก็ต้องทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสื่อนะคะ
ครับ อืม อือฮึ
ใช้ทำอะไรได้บ้างอาจจะใช้ทำงานใช้ติดต่อสื่อสารนะคะส่วนเวลานะคะก็อาจจะต้องทำเหมือนพี่อาร์มบอก
อืม อืม
ครับ
อืม
นะคะต้องมีเวลาเล่นกับลูกเป็นตามพัฒนาการนะคะหรือว่า
อืมอือฮึ
เราเรียกว่า DSPM นะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณหมอสำหรับสอนแต่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถเล่นกับลูกเป็นด้วย
อืม
ใช
อื
นะคะ
่
ม
เริ่มจากครอบครัวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นตัวอย่างให้ด้วย
ครับ ครับ
ครับ
นะคะซึ่งถามว่ายากไหมยากมาก
อืม
นะคะในการที่จะวางไอ้พวกนี้นะคะโลก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับผม
<laughs>
มีศัพท์คำหนึ่งที่บอกว่าจริงๆแล้วเราอยากให้ลูกเรียนรู้หลายๆอย่างนะคะแต่ต้องให้ลูกเรียนรู้กับโลกที่เป็นโลกจริงก่อนที่จะทิ้งลูกไปอยู่ในโลกเสมือนจริงที่อยู่ในโซเชียลมีเดีย
ครับ อืม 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 ครับผม
หรือว่าสื่อต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ต้องเป็นคนเลือกเป็นคนคัดกรอง
อืม ครับ
ให้ด้วยแล้วก็สำคัญที่สุดคือมีเวลากับลูกนะคะถ้าไม่ให้ลูกอยู่กับสื่อพวกนี้แล้ว
อืม อืม
แล้วเขาจะอยู่อย่างไรให้มีเวลาคุณภาพกับเราต่างหาก
อืม
นะคะ
หรือใช้สื่อเป็นตัวจุดประกายสั้นๆก่อนที่จะพาลูกออกมาทำกิจกรรมข้างนอก
ครับ อืม อือฮึ
ค่ะ
ผมว่านี่สำคัญ
อืม นี่ไงไปอันนี้กันต่อไปนั่นนี่ไปอ๋อ
อ่ะ อ่าใช่
อะไรอย่างงี้
ต้องชวน
เช่นดูอะไรสั้นๆเสร็จปุ๊บพ่อว่าน่าจะ
เออ
work นะ
เออ
ไปไหม
ไปลองดูไหม
เออ
โอ้โหรับรองลูกได้ครับ
อาจจะเห็นรถไฟแล้วก็แบบหลังจากนั้นก็เฮ้ยไปเดี๋ยวพาไปนั่งรถไฟกัน
ใช่
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วย
หรือว่าฝึกวาดรูปรถไฟหรือพาไปดูรูปรถไฟนอกจากในจอไปดูของจริงกัน
อา อืม อื
เป็นต้น
คือเท่าที่ฟังดูหลังจากที่เราคุยกันมาสิ่งที่เราน่าจะเห็นตรงกันก็คือสื่อของเด็กที่เรากำลังพูดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นในจอโทรทัศน์หรือ
ครับ
อือฮึ
ว่าในอุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันดูเหมือนเป็นเครื่องมือนะฮะ
ค่ะ
เครื่องมือชิ้นหนึ่งที่จริงๆแล้วสิ่งที่
ใช่
ใช้ดีๆเนาะอืม
สำคัญที่สุดก็คือพ่อกับแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยแหละควรจะใช้
อา ค่ะ
ให้มันเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการได้ใช้เวลากับครอบครัว
ครับ
แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกัน
อือฮึ
เชื่อว่าทั้งสองท่าน
เห็นด้วยค่ะ
ก็น่าจะเห็นด้วยตรงจุดนี้
ใช่
คือถ้ามองเป็นศิลปะผมมองว่า
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันก็เหมือนพู่กันกับจานสีอะ
อืมอืม
อุปกรณ์อย่างหนึ่งเนาะสมัยใหม่
ใช่เพียงแต่ว่า
อืม
อืม
มันไม่ใช่ว่าเอามาวาดลงไปบนจอ
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะเอาไว้วาดลงไปบนลูกคุณเองว่าคุณอยากให้ลูกเขาโตขึ้นมาแบบไหน
อืม อ
อือฮึอือ
มัน
ืม
ฮึ
เป็นแค่เครื่องมือแต่อย่ามองเขาเป็นพี่เลี้ยงอย่ามองเขาเป็นคนที่ช่วยคุณได้
อืมอืมอืม ครับผม
อือฮึ
ครับ
อยากให้สองท่านฝากทิ้งท้ายแล้วกันนะฮะกับข้อควรระวังหรือว่าฝากคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ในเรื่องของการที่จะให้น้องๆเขา
ครับ
บริโภคสื่อ
ค่ะ
นะฮะครับ
คุณหมอเลยครับ
อันดับแรกอย่าปล่อยให้เขาเลือกเอง
ครับ
นะคะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะช่วยเลือกด้วยแล้วคุณพ่อคุณแม่ดูรายการนี้แล้วก็รู้แล้วว่า
อืม อืม ครับ
ต่ำกว่า2 ขวบอย่าเพิ่งให้จอทั้งหลายแหล่
อืม
มายุ่งกับลูกถ้ามีเป็นไปได้สำคัญที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่ร่วมกิจกรรมตรงนั้นด้วย
อืม
นะคะด้วยเวลาที่เหมาะสม
อืม อืม
แล้วก็อย่าลืมว่าเด็กๆเองเนี่ยต้องมีพัฒนาการด้านอื่นๆด้วยไม่ใช่ด้านของภาษาหรือว่าทางสมองอย่างเดียว
อืม อืม อืม
น้องๆต้องมีการออกกำลังกายอย่างอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นคนที่จะช่วยทำให้เด็กๆเองพัฒนาการได้ตามวัยของเขาค่ะ
อืม ครับผมครับพี่อาร์มครับฝากหน่อยในฐานะผู้ผลิตด้วยแล้วก็คนที่อยากจะ
ครับผม
ส่งสิ่งดีๆออกไปให้กับ
ครับ
สังคมครับ
มีเพื่อนผมพูดมาประโยคนึงผมว่าชอบครับเขาบอกว่าทุกวินาทีที่ลูกคุณโตขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ อืม
มันไม่สามารถย้อนกลับไปได้
อืม
จอนไม่สามารถย้อนไปอุ้มลูกตอนอายุ2 ขวบได้ความน่ารักที่แบบ
ไม่ได้อืม ครับผม
ยังคลานไปไหนไม่ได้อะตอน 1 ขวบอะ
อืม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 
มันต้องอยู่ในมือเราอะนะฮะจนถึงตอนนี้มันไปไหนก็ไม่รู้บางทีวิ่งออกไปเลย
อืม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  อืม ครับ
นะ ทุกวินาทีเนี่ยมันดึงกลับมาไม่ได้ครับอยาก
อืม
อือฮึ
ให้หาเวลาอยู่กับเขาอยากให้เขาโตขึ้นมาเป็นยังไง
อืม อืม
เล่นกับเขาแบบนั้น
อืม
สนุกกับเขาให้คุ้มค่าแล้ว
อือฮึ
อืม
พอเขาโตถึงที่ขั้นที่ว่าเขาโตไปแล้วเนี่ยจะได้มีความสุขเก็บความสุขนั้นเอาไว้เยอะๆครับอยากให้ลองเล่นกันดูแต่ถ้าเบื้องต้นยังคิดไม่ออกว่าจะเล่นอะไรกับลูกดี
อืม อืม ครับ อืม
ลองไปดูที่เพจผมก็ได้
No TV
No TV ครับ
โอเค
นะครับนะฮะ
Knowledge นี่แหละใช่
แวะเข้าไปละกันนะครับนะรับรองว่ามี
ครับผม
อือฮึ
ประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าสื่อทุกอย่างเนี่ยรัฐเองนะครับหรือว่าผู้ผลิตเองก็ต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับเพื่อให้ออกมามีคุณภาพที่ดีที่สุดเพราะจะส่งผลไปถึงอนาคตของชาติด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่เครื่องมือเท่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองครับต้องใช้เวลาอยู่กับลูกๆด้วยละกันนะครับนะวันนี้ขอบคุณแขกของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ค่
ครับ
ครับจอห์นครับขอบคุณคุณหมอครับ
ะ ค่ะ
เอาละครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสื่อนี่แหละนะครับทุกวันจันทร์แบบนี้ 4 ทุ่มนะครับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ